สวัสดีครับ ผมกิตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เมื่อปีที่แล้ว ปอนและแฟนพากันไปเที่ยวที่ต่างจังหวัด เนื่องจากตอนนั้นเป็นวันหยุดยาว ปอนจึงต้องหาห้องพักที่ราคาถูก เพื่อที่จะประหยัดตังค์ไปเที่ยวได้หลายวัน และก็เจอห้องพักห้องหนึ่งในเว็บไซต์ ในรูปปอนเห็นห้องนอนนั้นมีสภาพสวยมาก ตอนนั้นปอนรู้สึกโอเคกับห้องพักนี้ เลยตัดสินใจเข้าพักกับที่นี่ เมื่อปอนกับแฟนไปถึงที่พักจริงๆ ที่นั่นกลับมีลักษณะเหมือนเป็นห้องแถว แล้วมีบันไดแคบๆ เพื่อเดินเข้าไปแต่ละห้อง ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเป็นห้องร้าง ในตอนที่ปอนและแฟนเข้าพัก ก็รู้สึกว่าไม่ประทับใจเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างน่ากลัว และไม่เหมือนกับในรูปที่เธอเห็น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเธอและแฟนได้จ่ายตังไปแล้ว ในคืนแรก เมื่อปอนและแฟนเข้าไปในห้อง เธอกับแฟนก็มองไปรอบๆ แล้วทั้งสองคนก็รู้สึกว่าห้องนี้เหมือนมีคนอยู่ เพราะมีของใช้พวกแชมพูสบู่ ที่มันไม่เหมือนกับของที่โรงแรมแจกกัน แต่กลับดูเหมือนเป็นของส่วนตัวมากกว่า แต่เธอไม่อยากคิดมาก แต่พอช่วงตอนดึกที่ปอนนอนหลับ โดยความที่แฟนของปอนเป็นคนหลับง่าย เวลานอนที่ไหนก็มักจะหลับก่อนเธอเสมอ คืนนั้นแฟนของเธอก็ชิงหลับไปก่อนเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันบางอย่างก็เกิดขึ้นในคืนนั้น ตอนปอนนอนหลับไปแล้ว จู่ๆเธอก็ลุกละเมอขึ้นจากเตียง และเดินไปตรงระเบียงแบบไม่รู้ตัว โดยที่ตัวเธอนั้นก็ไม่ได้สติ แต่โชคดีที่แฟนของปอนนั้นสะดุ้งตื่น มาทันช่วงที่เธอละเมอลุกขึ้นพอดี แฟนปอนก็เลยรีบวิ่งมาจับแขนของเธอไว้ แฟนปอนตกใจและรีบเขย่าตัวของเธอ พร้อมกับเรียกเธอด้วยเสียงที่ดังว่าจะไปไหนจะไปไหน เขาพูดแบบนั้นอยู่หลายรอบมาก จนปอนได้สติกลับมา แล้วปอนก็พูดกับแฟนว่าอะไรจะนอน แล้วจากนั้นแฟนของเธอก็ดึงเธอเข้าไปนอนกอดเลยจนถึงเช้า และในเช้าวันนั้นเมื่อแฟนของปอนตื่นขึ้นมาเขาก็รีบบอกให้รีบเช็คเอาท์ออกจากที่นี่ทันที ตอนแรกปอนเองก็ไม่เข้าใจแฟนว่าทำไม แต่ก็ทำตามแฟนเพราะใจลึกๆของปอนก็รู้สึกไม่ชอบที่นี่อยู่แล้วพอเช็คเอาท์เสร็จหลังจากเดินออกมาจากที่นั่น แฟนของปอนก็รีบเล่าให้เธอฟังทันทีว่า เมื่อคืนตอนที่เขาหลับไป เขาฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวผมยาวหน้าตาน่ากลัวมายืนอยู่ตรงปลายเตียงจากนั้นภาพที่เขาเห็นก็คือผู้หญิงคนนั้นโดนผู้ชายคนหนึ่งทุบตีอยู่ในห้องนี้จนสภาพเธอชุ่มไปด้วยเลือดหลังจากนั้นผู้ชายก็ลากเธอออกไปที่ระเบียงและใช้มีดแทงเธอจนตาย พอแฟนของปอนฝันเห็นจนถึงตอนนี้เขาก็ตกใจตื่นแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับตอนที่ปอนละเมอลุกขึ้นเดินไปตรงระเบียงพอดี เขาเลยคว้าแขนของปอนเอาไว้ทัน พอปอนฟังแฟนเล่าจบเธอก็อึ้งไปนิดๆตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าแฟนของปอนไม่ตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าตัวของเธอเองจะเป็นอย่างไร
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ